คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะการรวมพล การรวมตัวกันของชาวบ้านเนาะ ในหลายหมู่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนาะ รวมตัวกันเพื่อ รอ และเตรียมการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้เราก็รอนะฮะ ทาง สุนัขตำรวจนะครับมาสมทบเนาะ นี่ฮะทุกคนก็จะเตรียมมีดเตรียมพร้าเตรียมจอบเตรียมเสียมมานะการหาค้นหาครั้งนี้นะครับ เป็นการปิดจ็อบนะฮะการค้นหาวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่6เนาะ วันนี้นัดกันมา
ส่งทุกที่ขอแค่มีคนสั่ง
ทีมอปรอปพรหินมูลนะครับ วันนี้ร่วมกันค้นหาครับ
อ๋อไลฟ์ตั้งนานแล้วอ๋อเนี่ย
ไปนู่น
ตำรวจไม่มาเลยคุณหมอ
ไป คน
อันนั้นนี่คนเนี้ย
อันนี้ช่องอีกช่องหนึ่งครับ ช่องพลมจิตก็ไม่มา ช่องพี่อ๋อก็ไม่มา
นี่ไง
ช่องมานาสตอรี่ครับอยู่ฮะตอนนี้ครับผม
อ๋อมานาเหรอ อ๋อก็นึกว่าเขา มาด่วนจากทางโน้น
ว่าจะ
มานาสตอรี่
กลับบ้านไปดูลูก
นี่ครับบรรยากาศ
มานาเมื่อเช้าก็ดูอยู่
คน มีลูกน้อยมันทิ้งมานานไม่ได้
รอดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะครับ
จันนี่ดิ จันนี่
นี่ครับรอตำรวจอยู่เนาะมาสมทบ นะทีมอปพรชาวบ้านนะฮะ มารวมตัวกันครั้งนี้ครับ ตอนนี้รอตำรวจเนาะ ในพื้นที่มาสมทบนะฮะ
ยังไม่มาไงเรากินของเราใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องกินของเขามั่งที่บ้านเนี่ยอยากกินของเขา ขอแช่ก่อนเดี๋ยวไปกิน
นี่ครับบรรยากาศ
ใส่หมดเปล่า
บริเวณ งานนะครับ มีจอบมีเสียมนะเตรียมรอตำรวจ ลงพื้นที่แล้วก็จะร่วมกันค้นหาชุดใหญ่ นะครับ นี่ฮะ ก็ทีมชาวบ้านนะ ก็มารออยู่เนาะตอนนี้รอตำรวจนะครับ นะ ที่จะมาสมทบอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะเริ่มการค้นหาเลย นะครับระหว่างนี้ก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจมารอแล้วนะ อยู่ด้านโน้นนะครับ อยู่ด้านโน้นนะฮะ ระหว่างนี้เรา ก็จะรอตำรวจอีกหนึ่งชุดนะ ที่จะร่วมมาสมทบกัน นี่ฮะ บรรยากาศ นี่ครับรอนะ รอนะรอนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็แดดแรงครับ ก็ต้องรอไปก่อน แดดแรง รอไปก่อนเป็นการปูพรมค้นหาครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ก่อนที่จะมีการแถลงปิดนะฮะ วันนี้นะ ทีมตำรวจนะ แล้วก็ นะ ตำรวจรวมทีมกันนะครับในการค้นหาวันนี้จะเจอไหมรอติดตามกันครับ ใช้สุนัขตำรวจในการค้นหานะวันนี้นะ เรามาดูกัน จะเจอไหมนะครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับด้านนู้นมีอะไรเราไปดูกันครับ ตึบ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 โอ้นะ บริเวณนี้ก็เป็นจุดรวมพลฮะ เอากำลังหาจุดนะว่าจะเริ่มต้นค้นหาตรงไหนก่อนนะ นี่ฮะ กำลัง
อยู่หน้ามั้งสิจะได้เต็มตัวเล็กๆอยู่หน้า
อ๋อ
พี่นุ่มเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะเพลงก่อนค่ะไม่ดี
ผู้ใหญ่หมู่6พลาดไม่ได้
นะฮะ
ร่วมแรงร่วมใจกันครับผมวันนี้น่าจะเป็นวัน อย่างที่ผมบอกไป
เอาครับหนึ่งสอง นับได้แค่สองนะครับ
ปิดคดี
โอเคครับ อีก5 นาทีครับเจ้าหน้าที่มาครับเตรียมพร้อมเครื่องมือ 5 นาทีครับ
อีก5 นาทีเจ้าที่มา ถึงนะครับก็จะระดม กำลังกันค้นหา นะครับตอนนี้ฮะ จุดปฏิบัติการค้นหาเริ่มขึ้นแล้วครับอีก5 นาทีตำรวจมาถึง มาดูกันว่าเป็นอย่างไร ก็เป็นการหาชุดใหญ่ครับวันนี้ฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมกำลังชุดใหญ่วันนี้นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ชาวบ้านนะครับ นะแล้วก็อำเภอต่างๆผู้ใหญ่บ้านนะครับ ช่วยกันค้นหาวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไร นี่ครับตอนนี้บรรยากาศครับ ตอนนี้เจ้าที่กำลังมารวมตัวที่จุดรวมพลต้นมะขามเนาะ เตรียมค้นหาตอนนี้ฮะ
ลูกกินข้าว ลูกกินข้าวไม่ส่ง
นี่ครับ ก็ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดครับทุกคนครับ รอทีมตำรวจใกล้จะมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ อีก 5 นาทีเห็นว่าอย่างนั้นนะครับจะเดินทางมาถึงตอนนี้ก็รอให้ชาวบ้าน รวมพลในการค้นหาครั้งนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรมีความคืบหน้ายังไง นะ FC แฟนเพจช่องมานาสตอรี่รอ ติดตามรับชมกันเลยกับการค้นหาครั้งนี้ครับ